ค่ะตอนนี้เราก็มา ในตลาดมหาชัยนะคะ โอ้ หอยตัวใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ อาหารทะเลสดๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ นะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก มีหลายราคาให้เลือกนะคะ นี่นะคะ โอ้นี่290 290ตัวเบ้อเร่อเลย นะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ โปรโมท โปรโมทนะคะ โอ้ น่ากิน น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจมามหาชัยได้นะจ๊ะ อาหารสดๆนะคะ นี่นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่ปูนะคะ ปูโลละ330นะคะ อันนี้ปูม้าไข่นะคะ ปูม้าไข่ตัวเบ้อเร่อเลย นี่นะคะ มีแต่ของอร่อยอร่อยนะคะ 420 บาทนะคะ อันนี้หอยนะคะ หอยลายโลละนี่นะคะ100โอ้ปูสวยมาก นี่นะคะ สนใจปู ปูสวย นะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะพาเดินไปอีกนะคะ นะคะ ตลาดข้างใน อ้าวเดี๋ยวใครรถล้ม ค่ะนี่หมึกอะไรเอ่ย โอ้ปลาหมึก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อกัน เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะ นี่นะคะ ถนนลื่นนะคะเมื่อกี้มีคนรถล้มนะคะ กุ้ง ใครสนใจเอากุ้งไปย่างมั้งคะนี่นะคะ กุ้งกุ้งกุ้ง นะคะ เราก็มาต่อ ไม่แพงนะคะเนี่ย ตัวใหญ่ๆ ค่ะเราก็เดินต่อไป มีกุ้งกำลังเต้นอยู่เลยนะคะไม่แพงนะคะ220 บาท หอยค่ะหอย หอยนะคะหอย
3 โล 100ไปเลยจ้าเจ๊หอยอ้วนเลยจ้า
โอ้โห เดี๋ยวมาแวะค่ะขอถ่ายนี้ก่อนนะคะ
ได้เลยจ้าสีแดง
โอ้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่อ้วนเลยค่ะใหญ่อ้วน
นี่ อันนี้โลละ60แล้วคะ
ได้ค่ะอ้วนเลยค่ะนี้แดงด้วย
โอ้ โหสนใจหอยใหญ่เดี๋ยวกลับมาซื้อนะคะ
<laughs>
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปถ่ายก่อนสนใจหอยใหญ่ นี่นะคะ กุ้งเราก็มีนะคะกุ้ง
ตุ้มก็ตัวใหญ่ๆก็มีตัวเล็กก็มีหลายราคาจ้า
กุ้งนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ
อ่า
นี่นะคะดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวกระเดี่ยวนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ
ขายแยงหัวแก้วหัวไก่ผมมาเลยจ้า
นี่นะคะ ดิ้น ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยนะคะ นี่นะคะ เพียบ นี่นะคะ ปลาหมึก คางหมึกสดนะคะคางหมึกสด ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวปุ๊กจะไปถ่าย ปลาหมึกแห้งนะคะของแห้งๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า สนใจนะคะซื้อไปย่างกินได้เลยนะคะมหาชัยนะคะมีแต่ของสดๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่ก็มีหอยนะคะหอย นี่นะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ